โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมที่เคารพรัก <laughs> เดี๋ยวเปิดตัวเหมือนนายกเลยไม่ดีไม่ดี โอเคครับผมก็มาอยู่ในเกม Free Fire อีกเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มาอยู่ในช่อง GNI Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับน้องเว็บอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มหาเทพเราติดภารกิจนะครับผมล้างจานอยู่ <laughs> มาไม่ได้นะครับผมจริงๆก็อยากจะชวนมาเล่นอยู่นะ โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มทีมนะครับโดยที่น้องเว็บจะเป็นคนนำนะครับผมส่วนพี่จะเป็นคนตามที่ดีโอเค เป็นยังไงไปดูเลยดีกว่าปะ มันทำยังไงนะลากขึ้นเหรอ ทำไม่เป็นวะ เฮ้ยเรามากี่คนวะเนี่ยเรามาเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลย เอ้ยเรามาสองคนเองเหรอ โน่อ๋อสี่คนเว้ย เราจะไปลง แม่งเลย แม่งเลยครับ มาแล้วเรามาพร้อมกับประวิตร นี่ดูร่มก่อนมือใหม่หัดขับ มีคนปะไม่มีก็เฮียแล้ว เว็บหน้าพี่ตัวหนึ่ง โอ้กูดาวเฉย มันจะซ้ำพี่ มันจะซ้ำพี่ หมอ จะตายจะแตกจะแตกรถมาอีก แล้วทำไม M16 ยิงไม่โดนเลยวะเอ้ยข้างหลัง ปืนมันกากขนาดนั้นเลย นี่ ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่105 105หลังตู้คอนเทนเนอร์ อุ้ยมี Barrett ด้วยว่ะ มี Barrett ด้วยอ่ะ เอาไหม อ้าวกูยิงซะละ เฮ้ยมีคนเว็บข้างหน้าข้างหน้าพี่ อ้าวกระโดดไม่ขึ้นอีก เออนั่นแหละหน้านั้นแหละ อะไรกูเก็บหมดอะตอนนี้ชั่วโมงนี้ หน้าพี่มีคนนะตรงเอ็นอะที่เอ็นอะ อยู่ในโกดัง อุ้ย นี่ นี่ ได้นี่ไปไหน อุ้ยทำไมมันยิงคมยังวะ ทำไมปืนมันยิงไม่โดนเลยทั้งที่เป้าก็แดงจ่อๆเป้าตรง ปืนแม่งบานเฉยเลย โอ้กระโหลกมากเลยอะ ไม่โดนสักเม็ดเลยเมื่อกี้ เฮ้ย คุย ลูกซองจ่อๆขนาดนั้นไม่ตายอ่ะหอกเกินไปนะ โอ้โหอย่างคมอ่ะดูดิดูมันยิงอ่ะ ยังเก่งอ่ะเก่งเกินไป ไม่หรอกปืนเป็นสลุนเนี่ย ปืนเป็นสลุนสับปะรด ไอ้เว็บยิงโดนนัดเดียวเอง มาละ อะไรติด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  อุ้ยบนเขายิง หลังเสาไฟฟ้าปะหลังเสาไฟฟ้า อุ้ย มันเกิน ไป มาถ้าเป็นพับจีนี่มึงแตกไปแล้วเนี่ยเอียงมาอย่างงี้เนี่ย อะไรนะ เฮ้ยเอามันหายไปไหน What เอ้ย เอ้ย มันหายไปอ่ะ ไหนบอกกูยังไม่เห็นมันเลย เมื่อกี้มันวิ่งมาแล้วมันก็หายไปเลย คืออะไรวะ เนี่ยมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอะ เกมแม่งโคตรดี number one เลย ยกให้ number one เฮ้ย เฮ้ย เกินไปเปล่า เฮ้ย เกินไปเปล่า ฮะเว้ยมันเกินไปวะเนี่ย หรือว่ามันยิงได้ มาแล้วอะ
ปืนมีของแต่งไงลุง
เฮ้ยปืนมีของแต่งกันจะยิงขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไปเปล่าวะ เนี่ยมีคนอยู่ข้างล่างเนินอะด้านซ้ายด้านหลังมึงอะ เออล่างเนินเนี่ยเออเนี่ยเห็นปะเห็นไหมเห็นปะข้างถังอะ เห็นปะ เดินเดินด้านซ้ายเจอเลยอะถ้าเดินไปด้านนี้ก็ข้างหลังอะ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย